แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ หัวข้อ topic วันนี้ทำงานมา 5 ปีไม่มีเงินเก็บเลย จ่ายค่าห้องแล้วก็เอาเงินไปลงสล็อตหมดนะครับ ถ้าเกิดเอาเงินที่ลงสล็อตไปซื้อรถได้ 1 คันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้านการพนัน ประสบการณ์ที่คุณเจอ ประสบการณ์ที่เพื่อนคุณเจอ หรือประสบการณ์ที่ครอบครัวคุณเจอ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นๆนะครับ ใต้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะ นะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ไปข้องเกี่ยวกับสล็อตนะ ไปข้องเกี่ยวกับสล็อต แล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์มา 5 ปีที่ทำงานนะครับ ไม่เคยมีเงินเก็บเลย จ่ายค่าห้องเสร็จที่เหลือก็ลงสล็อตนะครับ เป็นเชฟนะครับ เลยมีข้าวกินทุกวัน ถ้าเกิดเอาเงินที่ไปลงสล็อตนะครับ เก็บเอาไว้แล้วก็ไปซื้อรถนะ คงจะได้เป็นคันและครับผมและผมก็เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะครับกอดกอดกอดไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะครับ ผู้ที่คอมเมนต์มามีการเลิกเล่นสล็อตแล้วหรือยังนะ เลิกเล่นพวกการพนันแล้วหรือยัง คือต้องบอกก่อนเลยว่าการพนันเหล่านี้นะครับ มีเท่าไหร่นะ มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนะครับ มีพันหมดพัน มีหมื่นหมดหมื่น มีแสนหมดแสน มีล้านก็ถือหมดล้านได้ ถามว่าทำไมนะครับ ไม่ว่าใครเลยนะ ที่เข้าไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับ ไม่มีใครอยากจะลงทุนนะครับ หรือเล่นไปหลักหมื่นหลักแสน หรือกระทั่งหลักล้าน ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตากะจะมากอบโกยด้วยเงินหลักพันกะว่าหลักพันปุ๊บ ได้กลับคืนมา 2,000 3,000 4,000 ก็คงจะโอเคนะครับ ต่อวันนะเงี้ยนะครับ ตอนแรกก็คิดกันแบบนั้นทุกคน แต่พอลองเล่นแล้วนะครับ ปรากฏว่าแรกๆนะครับ มันก็ได้วัน 2 วัน คราวนี้เริ่มเพิ่มทุนและเริ่มโลภมากยิ่งขึ้น ก็เริ่มจะเพิ่มเงินนะ เพราะว่ากะว่า เอ้ย มันได้นี่หว่า ถ้าเกิดเราเพิ่มจำนวนเงินนะ ได้เหมือนกับที่ผ่านมานะ โอ้โห รวยเละเลย พอเพิ่มปุ๊บก็มีได้ละ มีได้มีเสีย มีได้มีเสียนะครับ สรุปสุดท้ายหลังๆเริ่มไม่ได้นะ เริ่มเสียนะครับ เสียหลักพันหลักหมื่นนะครับ แล้วก็เอาเงินนะ เอาเงินนู่นเงินนี่นะครับ มาลงเล่นกะจะเอาคืนมันนะครับ ปรากฏว่าเอาคืนไม่ได้นะครับ จนเสียไปหลักแสนหลักล้านนะครับ บางคนหลักล้านก็มีเลยนะ รวมๆกันแล้วเนี่ย เท่าที่เล่นมา เพราะมันสะสมไง มันเรื่อยๆ คือพวกนี้เล่นแล้วมันติดนะครับ มันติดพัน เสียหมดเลยนะ เสีย1 ชีวิตเราด้วยนะครับเล่นข้าวปลาไม่กิน นะครับเสียการทำงานนะครับ ข้าวปลายังไม่มีเวลากินเลยนะครับการทำงานไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับ ทำงานเช้าชามเย็นชามแน่นอนนะครับแล้วก็เริ่มจะไม่ส่งงานไม่ค่อยอยากทำงานไม่ค่อยจะทำนู่นทำนี่นะครับ คราวนี้ step ต่อมานะครับ เสียสุขภาพเสียการเสียงานแล้วนะครับ step ต่อมาก็เริ่มเสียเงินมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมนะเงินเก็บนะก็เริ่มไม่เหลือละทองเทิงมี สร้อยแหวนนะครับเริ่มเอาไปจำนำเอาไปขายนะแรกๆจำนำก่อนหลังๆไม่ไหวแล้วต้องขายแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมีรถนะมอไซค์นะครับเอาไปจำนำก่อน นะเริ่มเดือดร้อนหนักก็เอาไปขายนะครับมี รถยนต์นะครับก็เริ่มละเข้าไฟแนนซ์ยึดไม่มีส่ง ค่างวด นะใครเช่าบ้านอยู่ก็ไม่มีส่งค่าบ้าน นะครับไม่มีส่งค่าเช่า เริ่มอีลุงตุงนางนะครับสุดท้ายแล้วไม่เหลือนะกว่าจะกลับตัวได้นะครับเสีย อะไรไปมากมายนะสุดท้าย นะครับเสียทั้งความไว้ใจเสียทั้งเงินนะครับเสียทั้งชีวิตเสียทั้งครอบครัว นะครับไม่เหลือเลยเพราะนั้น ใครที่เล่น พนันอยู่นะครับกลับตัวได้กลับครับคุณไม่เหลืออะไรเลยนะเนี่ย นะครับถ้าเกิดเก็บเงินที่คุณเอาไปเล่นพนันหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมารวมๆกันเนี่ยเผลอๆซื้อรถได้คันหนึ่งเลย นะครับเป็นแบบนั้นจริงๆนะก็ฝากกันไว้สามารถแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการพนันได้เลยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนนะครับที่เข้ามาฟังนะ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่า ธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ